ทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
คุณผู้ชมคะวันนี้จะมาบอกเคล็ดลับผิวดีหน้าใสของคนวัยจะหกสิบกันค่ะต้อนรับพี่ปุ๋ยเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไม่ใช่จะค่ะหกสิบเอ็ดแล้วค่ะ
อุ๊ย อุ๊ยจริงเหรอ
ใช่ค่ะนะฮะ
ก็เห็นหน้าอย่างนี้ใครจะไปเชื่อพี่ปุ๋ย
ก็รับเบี้ยผู้สูงวัยมาแล้วนะคะเป็นปีแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะหลายๆคนเนี่ยเขาบอกนะคะว่า
ค่ะ ค่ะ อืม
ใบหน้าเนี่ยถ้ามีปัญหา don't worry ไม่ต้องเกรงใจไม่ต้องกลัวช่างแต่งหน้าเขาเก่งนวัตกรรมเครื่องสำอางปกปิดปึ้งนั่นนี่สามารถทำได้แต่อย่าลืมนะคะถ้าเกิดสมมติวันหนึ่งคุณเกิดใช้หน้าสดๆที่ต้องออกไปโชว์ชาวบ้านชาวช่องเนี่ยมันหลอกกันไม่ได้ค่ะไม่ใช่เฉพาะแค่หน้ามันยาวไปถึงคอ
จ้ะ อืม อุ๊ย ค่ะ
คอในวันนั้นที่ดิฉันเดินไปด้วยหน้าสดๆกับวันนี้มันต่างกันมาก
เออ
และดิฉันเป็นคนแรกปุ๋ยคนนี้ที่เคยบอกว่าคุณผู้ชมขาฟังปุ๋ยนะคะมีเซรั่มตัวหนึ่งที่ชื่อ
ค่ะ
TRYLAGINA เนี่ยมันพูดพูดพูดไม่มีคนสนใจ
อืม ใช่ไหม
แต่มาตอนนี้คุณรู้ไหมว่า เจ้ากระปุกสีแดงที่ชื่อ TRYLAGINA เนี่ยมันอยู่มากับวงการเนี่ยทั้งหมดเนี่ยโอ้โหเข้าปีที่สิบหกแล้ว
อือหือ
สิบหกปีมันแสดงว่ามันไงคะมัน
ตำนานแล้วอ่ะ
มันใช้ได้ดีมันเห็นผลจริงๆเขาถึงมีการใช้กันต่อเนื่องยาวนานมาถึงสิบห้า
ค่ะ อืม
สิบหกปี
ค่ะ
วันนี้ดีใจมากค่ะเพราะอะไรคะได้นำเสนอนะคะตัวใหม่ล่าสุดคือ TRYLAGINA สิบสอง เอ็กซ์
ว้าว
ตัวนี้มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวเขาคิดค้นมาใช้เวลาทั้งหมดห้าปีนั่นคือ
ค่ะพี่ปุ๋ย อืม
ไฟ ดี เมจิกคอร่า นวัตกรรมที่ช่วยในเรื่องของริ้วรอย
อืม
ตัวนี้ช่วยทั้งแนวนอนและแนวตั้งแนวตั้งก็คือเส้นหว่างคิ้วร่องน้ำหมากจีบปากจีบตานะเส้นแนวนอนก็คือเส้นขีดหน้าผากที่แบบว่าคุณแบบว่าโง่เฮงดีทั้งหลายแหล่นะฮะตีนกาหางตาถ้าใช้ตัวนี้ตัวใหม่ล่าสุดตัวนี้
อ่า ค่ะ อืม โอ
จะแลดูเบาบางและจางลงและอันนี้ขอบอกยังมีสารสกัดจากดอกโฮย่าที่คืนความชุ่มชื้นให้กับผิวเห็นหน้าคุณแม่ก็รู้อยู่แล้ว
้ ค่ะ เหมือนเดิมเหมือนเดิม
ว่ามาทำไม อีตาชลุตุชลามาทำอะไรมาด้วยค่ะอ่ะพร้อมเลยค่ะ
แม่ล้างเลยเหรอ
ล้างให้เห็นกันเลยค่ะ
คุณผู้ชมนี่สดๆเลยนะคะเดี๋ยวดูเลยนะ
ช่าง ช่างแต่งหน้าอย่าเอาอะไรมาตบดิฉันนะ
โอ้ย
อ่ะแล้วดูค่ะ
โอ้โห
อ่ะดูกันค่ะผลลัพธ์มันอยู่ที่นี่แล้ว
อุ้ยแต่โฟมเขาดีด้วยนะเนี่ย
ขั้นตอนเดียวเลยตัวโฟมตัวนี้ค่ะ
หมดจดเลยอ่ะคุณผู้ชม
นี่อ่ะแล้วดูค่ะนี่
เมื่อกี้จะเห็นว่าพี่ปุ๋ยแบบ
เสียงดังแบบนี้เสียงนั่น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 แบบนี้ผิวคนอายุหกสิบแล้วเสียงแบบนี้ที่กล้าล้างหน้าโชว์มาเป็นสิบสิบปีนะคะคุณผู้ชมค่ะเพราะอะไรคะเพราะอยากจะพิสูจน์หรือเป็นตัวแทนให้คุณหลายๆคนไม่ต้องไปพิสูจน์ด้วยตัวคุณเองดิฉันเนี่ยพิสูจน์ให้คุณแล้ว
ขยี้แรงมาก อุ้ย ค่ะ อืม ค่ะ
ใกล้สิ้นปีแล้ว และโดยเฉพาะรายการนี้
ขอพิเศษสุดๆเลยนะ
โปรดีมันต้องมีค่ะ
สุดๆค่ะ
โปรมันต้องคุ้มส่งท้ายปีเก่านะคะขอบอกเลยโปรที่เอามาให้วันนี้นะคะ เฉพาะวันนี้วันเดียวเท่านั้น
เท่านั้น
หนึ่งปีวันนี้เท่านั้นแค่ช่วงนี้เท่านั้น
เฉพาะจบรายการด้วยพี่ปุ๋ย
ฉะนั้นแล้วใครที่บอกว่าโอ๊ยจะทำยังไงดีจะทำยังไงดีเงินไม่พร้อมเงินไม่พอไม่ต้องเป็นกังวลคุณค่ะเพียงแค่คุณกดเบอร์อันนี้นะคะหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดอีกครั้งหนึ่งนะคะหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดหรือ
อืม ค่ะ นี่ อืม
add ไลน์ TRYLAGINA แบรนด์ทิ้งเบอร์ของคุณไว้เมื่อคุณพร้อมเมื่อไหร่คุณโทรกลับไปเขาจะเอาของมาเสิร์ฟให้คุณแต่ที่สำคัญคือต้องกดไปจองจองสิทธิ์ไว้ก่อนนะคะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ให้สองร้อยสิทธิ์สองร้อยสายเฉพาะวันนี้กดไปเลยนะคะหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดหรือ
รีบเลย
add ไลน์ TRYLAGINA แบรนด์จะได้รับของสวยหรูแบบนี้หนึ่งปีหนึ่งครั้งเหมือนกันกับ box set สวยหรูแบบนี้ค่ะนะฮะ
นี่ โอ้โห
box set ภายในบรรจุนะคะสองกระปุกใหญ่หนึ่งกระปุกพกพายังไม่พอค่ะวันนี้เราเพิ่มให้อีกหนึ่งพกพา
ค่ะ โอ้
และโดยเฉพาะวันนี้โลชั่นน้ำหอมหอมซึ้งตึงจิตใครอยู่แบบโอ้โหทำไมมันหอมขนาดนี้หอมยิ่งกว่าน้ำหอมแบรนด์เนมดังๆอีกทั้งหมดห้าชิ้นแบบนี้ราคาจริงนะคะราคาเต็มๆมูลค่า
นี่ ค่ะ อืม
หนึ่งหมื่นสี่ร้อย บาท
โอ้โห แรงอยู่นะ
แต่วันนี้ไม่ต้องไปนึกถึงไม่ต้องจำเลยค่ะ
ค่ะ
ขายราคาเดียวราคาเดิมคือ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะฉะนั้นแล้วคุณขาขอบอกเจ้าโลชั่นตัวนี้ราคามูลค่าคือ
ที่สุด ค่ะ
หนึ่งพัน บาทแต่วันนี้ให้ฟรีให้ฟรีๆเฉพาะรายการนี้เท่านั้นโอ้โหเสียงคุณผู้ชมในห้องส่ง
อืม น่ารักที่สุด ค่ะ <laughs> อึ้งอึ้งไปเลย
ไม่ต้องอื้อหือค่ะเป็นเรื่องจริงนะคะให้ทั้งหมดแบบนี้นะคะ
ค่ะ
box set นี้หนึ่งปีหนึ่งครั้งที่จะทำให้นะคะแล้ว box set สวยๆแบบนี้คุณเอาไปใช้แบบว่าใส่ของได้หรือว่าจะนำไปให้
สวยจริง ค่ะ อืมให้ของขวัญเนาะ
คนที่เรารัก เป็นของขวัญเราเตรียมให้คุณแล้วนะครับขอบอกเลยว่ามันพร้อมสำหรับวันนี้เลยทีเดียวนะคะหนึ่งปีหนึ่งครั้งฉะนั้นแล้วให้ใครใครเขาดีใจให้ใครใครก็ชอบนะคะเมื่อสิบปีที่แล้วที่โดนเขาเรียกว่าอีกระเทยแก่
อืม ค่ะ อร่อยมาก อุ๊ย เจ็บเนาะ
โดนเขาเรียกว่าคุณตาชลุดตุ๊ชลานะคะคุณขาไปดูสิคะเห็นไหมหน้ายับโอ้โหเต็มหน้ายังไม่พอรูขุมขนกว้างใหญ่ไพศาลเพราะว่าเป็นผู้ชายที่ไม่
ค่ะ ไม่ไหว
take ฮอร์โมนไม่กินยาคุม
อ๋อ
คุณขาสีผิวกระดำกระด่างไม่ใช่เฉพาะแค่หน้ามันลามไปถึงคอแล้วดูตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้ดึงยังไงมันก็เป็นอย่างเงี้ย
ค่ะ นี่ อุ๊ย แม่ขอดูใกล้ๆได้ไหมอ่ะ
จับเลยครับคุณขา
อุ๊ย คุณผู้ชม
กดสิคะกดกด
อุ๊ย นี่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 คุณผู้ชมนี่
กดสิเออเห็นไหมเห็นไหม
นิ่มเด้งมาก
มันเด้งแบบนี้เลยค่ะคุณผู้ชมขาฉะนั้น
ของจริงอันนี้ของจริง
ไม่ใช่เฉพาะคุณแม่คนเดียวน้องขวัญขา
อ๋อค่ะคุณแม่
ผู้ชายคนนี้พอไปเจอกันในกองถ่ายถ่ายละครเรื่องเดียวกันเขาเล่นได้แต่บทอากงคุณปู่คุณตาแล้วเขาก็นั่งโซมแล้วว่าไม่ได้แล้วพี่หมูขาพี่หมูลองใช้อันนี้ดูนะคะ
อืม อ๋อ อ๋อ อืม อืม
ตอนนั้นแค่ห้าสิบกว่าๆแต่ตอนนี้
ไปแล้วอ่ะ
หกสิบแปดปีจะหกสิบเก้าแล้วแต่หน้ากับพลิกมาดูดีมากเลยค่ะ
เออ
กดเลยค่ะคุณผู้ชมขาเราสองคนเนี่ยเปลี่ยนตัวเองได้คุณก็สามารถเปลี่ยนได้หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด box set สวยหรูแบบนี้ภายในบรรจุสองกระปุกใหญ่หนึ่งกระปุกพกพายังไม่พอให้เพิ่มหนึ่งพกพาอีก
นี่
และ body lotion ที่หอมซึ้งตรึงจิตพิเศษวันนี้นะคะ
ค่ะ
ราคาเป็นหมื่นหมื่นกว่าบาทไม่ต้องจ่ายคุณจ่ายเพียงแค่ สองพั พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ใช้ไปเลยยาวๆ สามถึงสี่ เดือนยังไม่พอค่ะ
ค่ะ
คิดต่อวันคือเช้า สิบห้า บาท เย็น สิบห้า บาทเท่านั้นเองค่ะ
ใช่ ต้องบอกว่าใกล้สิ้นปีแบบนี้นะคะ ก็อยากจะมอบเป็นของขวัญ
ใช
ให้กั่บคุณผู้ชมอมรินทร์ทีวีของเราด้วยนั่นเอง
ให้ใครใครก็รัก เพราะว่าตอนนี้ปุ๋ยบอกใครนะคะ
ค่ะ
ทุกคนบอกพอเห็นหน้าปุ๋ยใช้แล้วดีจริง <laughs> เด็กน้อยอายุ ยี่สิบ กว่ายังเริ่มต้นใช้เลยค่ะ คุณผู้ชมค่ะ รีบกดเลยค่ะ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด เลย add ไลน์ TRYLAGINA นะคะ box set สวยหรูแบบนี้แข็งแรงแบบนี้ใช้ได้นะคะ ใส่ของได้เลยนะคะ ภายในบรรจุสองกระปุกใหญ่ หนึ่งกระปุกพกพา และเพิ่มให้อีกหนึ่งพกพา พร้อมด้วย body lotion กลิ่นหอมจากผู้ดีอั่งกฤษเลยทีเดียวนะคะ
นี ค่ะ
กด หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด ทั้งหมด ห้า ชิ้นแบบนี้จัดส่งฟรีรูดบัตรเครดิตได้นะคะ ใครที่เงินยังไม่พร้อมเงินยังไม่พอไม่ต้องเกรงใจเพียงแค่คุณกดไปจองสิทธิ์นะคะ จองสิทธิ์ของคุณไว้ก่อนกดไปที่
ค่ะ
หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด พลาดไม่ได้ถ้าพลาดแล้วพลาดเลย ปีนี้เป็นของขวัญสำหรับคุณคุณเลยค่ะ
Amarin Tiwi.
Hilux Revo กระบะประหยัดน้ำมัน